ตำรวจต่อต้านการก่อการร้ายของอังกฤษกำลังสืบสวนกรณีการพบวัสดุบรรจุระเบิด 3 ชิ้นที่พบที่สนามบินฮิทโธรสนามบินลอนดอนซิตี้และสถานีรถไฟวอเตอร์ลูโดยระเบิดถูกบรรจุอยู่ในซองไปรษณีย์ขนาด A4 และมีระเบิด1ลูกเกิดติดไฟหลังจากที่ซองถูกเปิดออกซึ่งตำรวจเชื่อว่าการพบระเบิดในสถานที่ทั้ง3แห่งมีความเชื่อมโยงกันและกำลังสืบสวนหาแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ ด้านตำรวจไอร์แลนด์ก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจอังกฤษในการสืบสวนด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าบนซองพัสดุที่พบที่สนามบินฮิทโธรและสถานีรถไฟวอเตอร์ลูมีสแตมป์ของสาธารณรัฐไอร์แลนด์ติดอยู่ซึ่งไปรษณีย์ของไอร์แลนด์ระบุว่าสแตมป์ที่ว่าก็คือชุด Love and Wedding ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้สำหรับการ์ดอวยพรบัตรเชิญงานแต่งและการ์ดขอบคุณในขณะที่โฆษกของสนามบินฮิทโธรกล่าวว่าทางสนามบินจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการสืบสวน สำหรับพื้นที่บริเวณสถานีวอเตอร์ลูนั้นถูกปิดกั้นหลังจากที่มีการพบวัตถุระเบิดซึ่งหนึ่งในพนักงานที่เป็นผู้พบวัสดุดังกล่าวส่วนที่สนามบินลอนดอนซิตี้มีพนักงานที่ต้องถูกอพยพราว100 คนหลังจากมีการพบพัสดุบรรจุระเบิดอย่างไรก็ตามนะคะการพบพัสดุนั้นไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเที่ยวบินแต่อย่างใดค่ะ